กันจอมพลังยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ ตอนนี้จะลงพื้นที่ไปที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานที่ยังค้างไว้อย่างเช่นเรื่องของการทำบังเกอร์ หรือว่าถนนหนทางอะไรที่มันค้างอยู่นะคะ ก็จะกลับไปสานต่อให้เสร็จ เขาไม่สามารถจะทนดูอยู่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะวางแผนว่าจะไปสุรินทร์จากนั้นจะไปต่อที่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทหารชั้นผู้น้อยด้วยนะคะ ว่าขาดเหลืออะไรเนี่ยให้ทักมาเลยนะคะ ตัวเขาเองยินดีที่จะทำให้หมดเลย ส่วนที่บ้านหนองหญ้าแก้วกับบ้านหนองจานเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาจะกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันยังมีบังเกอร์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ตัวเขาจะกลับไปทำให้เสร็จ ก็อยากให้ทุกอย่างมันเสร็จมันเตรียมมันพร้อม ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมามันจะได้ใช้การได้ทันนะคะ เหมือนกับที่ตัวเขาไปสร้างบังเกอร์ให้ที่ตาเมือนธม ก็มีหลายคนทักมาบอกเขาบอกว่าถ้าไม่มีบังเกอร์ของคุณกันจอมพลัง ทหารคงจะตุยมากกว่านี้อีกเยอะค่ะ
ตึงคอบ่าไหล่ อย่าทน เกสรเฮิร์บช่วยคุณได้ แอดไลน์สั่งได้เลย